น้ำลายแตก อือคือ
เคี้ยวน้ำลายแตกแบบเปาะอย่างเงี้ย
เคี้ยวน้ำลายแตกน้ำ
น้ำปะ
เมนูแรกค่ะทุกคน
รถก็ผ่านวือๆอันนี้คือ
อันนี้ อันนี้สั่งให้มินนี่ อะไรนะ เมนูปูปลาร้ากุ้งสดทุกคน มีเด็กอยากกินมากเลยด้วยเนี่ย อ่ะชิม
ลุยลุย
อ่ะเลยอ่ะให้มินนี่ชิมเมนูนี้
ลุย
สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะเราจะพาทุกทุกท่านมารับประทานไม่เรียกว่าอะไรนะ
รีบกิน
ไม่เรียกว่าอะไรนะ
ปูปลาร้ากุ้งสด
เพอพรากุศลค่ะ คือปะปายาปอกปอกนั่นเอง
อันนี้
เราก็จะ
ภาษาอังกฤษ
ซิมซิมซิม
little bit
a little bit
this is papaya
Okay, today I'm gonna show you about this fruit.
อืม
It's a Thai food, you know. It's called papaya bok bok.
โอเค
It's called papaya bok bok นะ
papaya บอกบอกนะ โอเค
Yeah, yeah, yeah. แล้วก็
ใช้เวลานานมากนะคะจริงๆ
แป๊บมันยาก นี่
อ้าว
ตัดคลิปได้ยากมาก
this one this one
โอเคแซ่บวันนี้นางหิวมาก นางติวมาเครียด
อืม
โอ้ยกลืนน้ำลาย เป็นไงบ้างคะ
อืม อืม
น้ำลายแตกอือคือ
เคี้ยวน้ำลายแตกแบบเปาะอย่างเงี้ย
เคี้ยวน้ำลายแตกน้ำ
น้ำปะเออโอเค
ส้มหัวไง
อยากกินอ่ะดิ อืม ทุกคนคะ ทุกคนคะไม่อยู่นี่
ศูนย์สี่ศูนย์หกเหรอ
อ่ะนะทุกคนค่ะ
คือ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันหวยออก อย่าคิดว่าถูกหวย <laughs> อย่าคิดว่าถูกหวยนะคะทุกคน แต่อันนี้นะคะที่สั่งมาวันนี้เป็นเมนูของน้องมิวี่ก็คือเกาเหลาปูม้า
นี่คือ
ที่นี่จะบอกว่าเกาเหลาปูม้าต้องมา เกาเหลาปูม้าที่นี่คือที่สุด แต่สีสันอาจจะไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่สั่งให้น้องมิวี่กินก็เลยสั่งไปสองเม็ด แต่จะบอกว่ากี่เม็ดก็อร่อยจ้ะแม่ เพราะปูม้าเขาสดมากของที่นี่อะค่ะ ทำไมกำไรเห่าอะอืม อืม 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 ไม่คาวเลยอร่อยมาก
เมนูต่อไป
เป็นห่วงไมค์มากตอนนี้ เมนูต่อไปทุกคนเป็นเมนูที่บ้านเราต้องกินตลอดเวลาทุกครั้งที่มา ก็คือต้มยำปลาคัง ทุกคนต้มยำปลาคัง เป็นอะไรที่
เยอะ
ที่ต้องแบบสุดยอดมาก
วันนี้ระวังที่แขนอาจจะขี้เกียจนะ
อืม ไม่เคยผิดหวัง ต้มยำปลาคังค่ะทุกคน อืม เนื้อปลานุ่ม ไม่คาวเลย แล้วก็ไขมันละลายในปาก อื้อหือ ทุกคนปลาคังที่สุด นี่คือเมนูใหม่ที่เรายังไม่เคยลองกัน แต่ว่าเห็นแบบเขาลงอะไรนะ พี่เปียกเขาลงไปรายการ รายการอะไรนะ
ครัวคุณต๋อย
เออ ครัวคุณต๋อยนู่นนี่นั่น เราก็เลยเฮ้ยไม่ได้ พี่เราต้องลอง อันดับแรกนะคะ จิ้มน้ำจิ้มหวานก่อนทุกคน อืมเด็กเอาไหม
ให้เด็กดำสิ
<chuckles>
ทำไม
อืม ไมค์อยู่นี่
ไม่อยู่นี่ยังไม่
<chuckles>
แฟนมันเสียว
<chuckles> อร่อยมาก
ได้ไหมโอเคอยู่
อร่อยมากทุกคน ซีซ่าสะใจสไตล์จัมโบ้มาก
ป้าก็ให้
อืม นี่ค่ะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ วันนี้เราสั่งส้มตำทอดหมูกรอบค่ะทุกคน นี่ อืม ดีมาก
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่ง
อืม
เมนูใหม่
คือแบบ คือแบบ เราเคยกินมาหลายที่นะส้มตำทอดนะแต่ว่า ที่เนี่ยสุดๆ อืม ลองไหม
ลองไหมลองไหม
เต็มปากเลย
ลำบากว่ะนี่ค่ะ วันนี้มาทานมื้อเย็นนะคะ ที่เปียกตำเสด็จลั่นทุ่งนะคะ ที่นี่เชลชวนชิมจริงๆ หลายร้าน มาได้ค่ะ ร้านลับปทุมธานีค่ะเลยสองกล่อง กินส้มตำเผ็ดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเปียกตำเสด็จลั่นทุ่ง ลั่นทุ่งจริงๆ คือเผ็ดลั่นทุ่ง แซ่บเอิกมากๆ เราก็คือจะต้องจัดการความเผ็ดนั้นด้วยของหวาน อะไรนะ อันนี้คือเขาฝากขายแหละ ร้านย่าเขาฝากขาย แต่อร่อยทุกรอบ
มาพ่อให้
หนูไม่ได้กินนะ อืม no
ชิม
ก็กินได้อ่ะ
เอา เอาแข่งกันดิ
อืม
มาบเข้าไปน้องยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวกินไม่ได้นะ ตัดตัดคาวไปแล้วกินไม่ได้
ป้าบ
อืมให้กำลังกิน
อร่อยมาก อุ้ย บายบาย
ทุกคน แล้วก็ ข้อหนึ่งนะคะ อยากจะฝากไว้นะคะ พอร้านเปียกเนี่ยเขาจะมีน้องกำไล หมา อ่า หมาของของพี่เขาอะน้องกำไลอะค่ะ เขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่กับอยู่กับพวกเรานะคะ แต่ข้อหนึ่งเลยคือขอเลยคือ เขาน้องเขาจะมีป้ายติดคอว่า กรุณาอย่าให้อาหารหมาอะไรประมาณนี้คือด้วยความที่แบบว่านางเป็นหมาร้านอาหารถูกเปล่านางก็จะไปอ้อนโต๊ะนู้นโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่านิดหนึ่งอะเราอยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดรักน้องจริงๆอะอย่าให้อาหารน้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว น้องก็น้องจะป่วยเอาอะค่ะสงสารพี่เขา
เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องกำไล
จะได้ให้ดูน้องกำไร
นี่คือน้องกำไล
กำไร กำไรไอ้อ้วนไปแล้วไปไปไปนู่นแล้วไม่เห็นเห็นเห็นป้ายไหม
เห็นป้ายไหมทุกคน
เห็นพี่ไปเมื่อกี้
เขาเขียนว่า
ห้ามให้กระดูกน้องกำไลนี่หมาย
ทำไมถึงห้ามให้
ห้ามให้กระดูกน้องกำไลเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะป่วยนะคะ ถ้ารักน้องก็อย่าให้กระดูกน้องนะคะ ใช่ไหมกำไล
บายบาย
อ่ะกำไรบ๊ายบายอ้วน
กำไลบายบาย
กำไรบ๊ายบาย